ตามรอยหลวงปู่ไข่วัดบพิตรพิมุข วัดเชิงเลน ถนนจักรวรรดิ แขวงจักรวรรดิ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร หลวงปู่ไข่วัดบพิตรพิมุข หรือวัดเชิงเลน ตามรอยประวัติหลวงปู่ไข่ ภูมิกำเนิดหลวงปู่ไข่เป็นชาวแปดริ้ว เกิดที่ตำบลท่าไข่ อำเภอเมือง จังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน พ.ศ. 2400 โยมบิดาชื่อกล่อม โยมมารดาชื่อบัว เมื่อท่านอายุได้6 ขวบ โยมบิดาได้นำท่านไปฝากกับหลวงพ่อปานวัดโสธร เพื่อให้เรียนหนังสือ ต่อมาจึงได้บวชเป็นสามเณรและได้ฝึกหัดเทศน์จนมีชื่อเสียงในทางเทศมหาชาติ เมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพลง หลวงปู่ไข่จึงได้เดินทางไปอยู่กับพระอาจารย์จวงวัดน้อย อำเภอพนัสนิคมชลบุรี จนท่านอายุได้15 ปี พระอาจารย์จวงก็มรณภาพลง ท่านจึงเดินทางมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหงส์รัตนาราม บางกอกใหญ่ เรียนพระปริยัติธรรมอยู่3 ปีแล้วจึงย้ายไปอยู่กับพระอาจารย์เอี่ยมวัดลัดด่านสมุทรสงคราม หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนได้ศึกษาพระธรรมวินัยและพระปริยัติธรรม จนอายุครบบวชจึงได้อุปสมบทที่วัดลัดด่าน โดยมีพระอาจารย์เนตรวัดบ้านแหลม เมืองสมุทรสงครามเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เอี่ยมวัดลัดด่านเป็นเมืองสมุทรสงครามเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ผู้วัดบางกระพร้อมเมืองสมุทรสงครามเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากนั้นท่านก็ได้ไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์รูปหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วจึงกลับมาอยู่ที่วัดลัดด่านอีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่ไข่ท่านออกธุดงค์เป็นประจำทุกปี ท่านออกธุดงค์อยู่ได้15 ปี เวลาท่านธุดงค์ผ่านไปทางใด ถ้ามีผู้คนทุกข์ยากหรือเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็ช่วยรักษาให้หายโดยตลอด เกียรติคุณของท่านก็เป็นที่รู้จักจนมาถึงกรุงเทพ จึงมีผู้มานิมนต์ท่านให้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบางยี่เรือ1 พรรษา แล้วท่านก็ออกธุดงค์ไปในป่าอีก ต่อมาท่านจึงได้เดินทางเข้ากรุงเทพและเห็นว่าวัดบพิตรพิมุข หรือว่าวัดเชิงเลนเป็นวัดที่เงียบสงบดี จึงได้เข้ามาจำพรรษาอยู่ที่วัดบพิตรพิมุขตลอดมา ระหว่างที่ท่านอยู่ที่วัดนี้ท่านก็ได้สอนพระกรรมฐานแก่พระภิกษุสามเณรและฆราวาสเสมอมา นอกจากนี้ก็ได้ช่วยรักษาผู้ที่ป่วยไข้ได้ทุกข์มากมาย ทั้งยังได้บอกบุญแก่ญาติโยมให้ช่วยสร้างพระพุทธปฏิมากร ซ่อมแซมพระพุทธรูปของเก่าที่ชำรุด สร้างพระไตรปิฎกและปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมกุฏิภายในวัด จนเจริญรุ่งเรืองมาจนทุกวันนี้ ชื่อเสียงของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน นั้นโด่งดังมาหลายทศวรรษแล้ว เพราะเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้สร้าง พระปิดตาเนื้อผงคุกรักที่มากด้วยพุทธคุณและเหรียญรูปเหมือน มีค่านิยมสูงในวงการพระเครื่อง นอกจากนี้ยังมีพระอรหัง กลีบบัวเคลือบและไม่เคลือบ เครื่องรางเช่นตะกรุดผ้าประเจียดและรูปถ่าย แม้หลวงปู่ไข่ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ เป็นเพียงพระหลวงตาประจำวัด แต่การปฏิบัติดีและกิตติคุณของท่าน เป็นที่เลื่องลือว่าทรงวิทยาวรคุณ และเป็นพระวิปัสสนาที่มีชื่อเสียง มีคุณธรรมสูง เป็นที่ยอมรับในหมู่นักปฏิบัติธรรม เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นอกจากจะเป็นผู้เคร่งครัดในการปฏิบัติแล้ว ท่านได้สร้างพระแจกให้ลูกศิษย์ และผู้ที่มานมัสการท่าน เพื่อนำไปบูชาให้เกิดสิริมงคลอีกด้วย ปรากฏว่าวัตถุมงคลหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนที่ท่านแจกไปนั้น เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่าเด่นในด้านเมตตาคงกระพัน มหาอุดและดีพร้อมไปเสียทุกอย่าง หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัย มีจิตสุขุมเยือกเย็นประกอบด้วยเมตตากรุณา มีจริยวัตรอัธยาศัยเรียบร้อย เคร่งครัดในทางสัมมาปฏิบัติ เป็นที่เคารพนับถือแก่บรรดาศิษย์และผู้ที่รู้จักคุ้นเคยทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเป็นอันมาก หลวงปู่ไข่เป็นพระที่สมถะใฝ่สันโดษ เจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นนิจ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร บรรดาศิษย์ของหลวงปู่ไข่เจ็บไข้ได้ป่วยก็มาหา หลวงปู่ไข่ก็จะแนะนำให้ไปซื้อยามาเสกให้กิน เมื่อมีเวลาว่างหลวงปู่ไข่ก็จะสร้างพระตะกรุด ธงและเหรียญออกแจกจ่ายแก่บรรดาศิษย์ ท่านมรณภาพลงเมื่อวันที่ 16 มกราคม 2475 ด้วยวัย 74 ปี พรรษา 54 นับถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นปีที่ 77 แล้ว แต่ความเชื่อความศรัทธาในบารมีแห่งตัวท่าน ผ่านวัตถุมงคลของท่านยังคงอยู่ในความทรงจำ และความรู้สึกของลูกศิษย์อยู่เสมอ